เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าฟักทองสายพันธุ์ใหม่ของเจียไต๋
โอเคครับ
มีอะไรที่เป็นจุดเด่นน่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวรับชมจากคุณสุริยันครับ
โอเค งั้นเดี๋ยว
นี้เลย
ขออนุญาตเริ่มอีกครั้งนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ ฟักทองลักกี้ครับคือเราเคยเห็นว่าฟักทองในประเทศไทยหรือตลาดประเทศไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะของฟักทองที่ผิวคางคกหรือเราเรียกว่าเป็นฟักทองที่ผิวมันตะปุ่มตะป่ำเหมือนหนังคางคก ยิ่งคางคกเยอะยิ่งอร่อยมีความเชื่อกันอย่างนั้นนะครับทีเนี้ยในมุมผมเนี่ยผมเป็นนักปรับปรุงพันธุ์ผมก็อยากได้สายพันธุ์อยากสร้างสายพันธุ์อะไรที่มันมีความแปลกใหม่ แต่ยังคงความเป็นลักษณะของ รสชาติที่เป็นเนื้อฟักทองแบบไทย สามารถปลูกได้ง่ายทนขนส่งและที่สำคัญคือเราดีไซน์ว่าเอ๊ะมันไม่จำเป็นต้องลูกใหญ่ก็ได้นี่นะครับ ก็เลยมาเป็นที่มาของแตง ฟักทอง personal size หรือฟักทองลูกเล็กนะครับฟักทองลักกี้เนี่ย ใช้เวลาสร้างพอสมควรเลยฮะสร้างนานพอสมควรตั้งแต่ เมื่อประมาณสักเกือบ10 ปีที่แล้วเหมือนกัน นะครับเริ่มต้นจาก10 ปีที่แล้วเราคัดสรรลักษณะพันธุ์ลูก เล็ก เนื้อดีนะครับปรับปรุงมาเรื่อยๆจนได้สายพันธุ์ที่ มีความสม่ำเสมอและเขามีภูที่ชัดเจน นะครับ ขนาดผลเนี่ยประมาณ 1.5 ไม่เกิน 2 กิโลกรัม หรืออาจจะลูกใหญ่ๆหน่อยก็ประมาณ2กิโลนิดๆนะครับไม่ใหญ่มากแล้วเขาจะมีทั้งหมด10ภูเวลาเราผ่าเนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมด10ภูชัดๆ10ภูก็ประมาณ150กรัมถึง200กรัมต่อชิ้น
ตกเหมือนกันนะเนี่ย
ฟักทองลักกี้ เนื้อหนามากเดี๋ยวผมจะขอเนื้อจากที่พี่นะครับ จะเป็นฟักทองที่เขาจะมีเนื้อที่หนา หนาจัดแล้วก็เนื้อจะออกเหลืองอมส้ม ยิ่งแก่ยิ่งส้ม ที่สำคัญตัวนี้อยู่ได้นานมากๆหลังเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเขาอยู่ได้3 เดือน ขณะที่ฟักทองทั่วไปเนี่ย1 เดือนแล้วก็เนื้อเขาจะนิ่มแล้วแต่ตัวนี้เนื้อจะแข็งปักเลยเนื้อแข็งมากนะครับ ภาษาผมถูกไหมเนี่ยแข็งปัก คือฟักทองอ่ะเวลาเก็บไปเนื้อเขาจะนิ่มไปเรื่อยๆแต่ตัวเนี้ยเก็บไปยิ่งนานยิ่งหวาน นะครับยิ่งนานยิ่งหวานแล้วก็ถ้าเรายิ่งเก็บแก่จัดเนื้อเขาจะเป็นเนื้อส้ม นะครับ การบริโภคตัวนี้ก็ทำเอาไปประกอบอาหารได้เหมือนฟักทองไทยทั่วไป แต่มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้อยากนำเสนอสำหรับฟักทองลักกี้ก็คือ เนื่องจากเราสามารถหั่นเป็นภูได้10ภูเนี่ยทั้งหมดแต่ละภูเนี่ย คว้านเอาเมล็ดออก แล้วก็เอาไปใส่ในตู้อบไมโครเวฟ ประมาณสัก7 นาที ก็สามารถเอาออกมาทานได้มันจะคล้ายๆกับมันเทศ มันเหมือนมันญี่ปุ่น นะครับอันนี้การทานแบบนั้นอีกส่วนหนึ่งถ้าเราเป็นคนชอบปิ้งย่าง หมูกระทะปิ้งย่างอะไรพวกนี้เราหั่นความหนาประมาณสัก1เซนติเมตรไม่เกิน1เซนติเมตร หั่นตามแนวนี้นะฮะแล้วเอาไปปิ้งย่าง รสชาติเขาจะดีกว่าผมบอกได้เลยดีกว่าฟักทองญี่ปุ่น การที่เอาฟักทองไทยไปย่างเนี่ยมันจะนิ่ม ตัวนี้เนื้อเขาแข็ง เขาจะแห้ง เหมือนมันย่าง นะครับต้องลองดูท่านนะครับตัวนี้ ถามว่า เอ๊ะแล้วผู้ในมุมผู้บริโภคอ่ะได้เยอะเลยนะ ผู้ค้าสิ่งที่ผู้ค้าเขาจะได้ก็คือ เนื่องจากเขาอยู่ได้นาน เขาวางตลาดได้นานเพราะฉะนั้นความเสียหายหลังจากที่เขาค้าขายเนี่ยน้อยนะครับ ผู้ปลูกเขาจะได้อะไรเกษตรกรผู้ปลูกสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ บอกได้เลยว่าทนทานไวรัสมากๆโรคไวรัสก็คือเป็นโรคที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดว่าฟักทองไม่ติดลูก สร้างความเสียหายได้มากกว่า 80% เกษตรกรปลูก100 ต้นเนี่ยไม่ค่อยได้ลูกหรอกครับถ้าไม่ทนโรคสายพันธุ์ตัวนี้ทนไวรัสมากๆนะครับ สามารถดูจาก แปลงได้เลยนะครับ เราไปเดินดูในแปลงกันไหมฮะ
ตอนนี้เรามีเมล็ดพันธุ์หรือยัง
ตอนนี้เรามีเมล็ดพันธุ์เราจะเริ่มจำหน่ายภายใน ปีนี้ นะครับปี 2568 นะครับ จริงๆเราขายที่ต่างประเทศไปแล้ว ตัวนี้ที่ต่างประเทศเนี่ยเก็บได้ทั้งลูกอ่อนทั้งลูกแก่ นะครับแต่เมืองไทยผมเชื่อว่าชอบลูกแก่มากกว่าเก็บระยะ แก่จัด เขาเรียกว่านวลสามเนี่ยแก่จัดเนี่ยฟักทองจะอยู่ได้นานเนื้อจะส้มแต่ถ้าเอาพันธุ์นี้ไปสำหรับการทอด เป็นแบบฟักทองทอดนะฮะฟักทองที่เป็นอะไรนะ ที่เป็น
เทมปุระอะไร
ฟักทองทอดที่เป็นแบบกรอบๆนะฮะ ใช่ใช่ใช่ฟักทองทอดแบบนั้นน่ะต้องเก็บนวลหนึ่ง สีเขาจะเป็นออกสีเหลืองอมเขียว แล้วเขาจะทอดออกมาสีเขาจะไม่เข้ม นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาเรียกว่ามันมีความ หลากหลายในการใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก
มันเหมาะกับปลูกในพื้นที่ไหน
นะครับ ตัวนี้ปลูกได้ทุกพื้นที่ของเมืองไทยเลยครับ บางผลที่จะรู้สึกว่ามันจะสูงขึ้นมานิดนึงเราไปปลูกที่บนดอยที่เชียงใหม่ ผลเขาจะออกสูงนิดนึง แต่พอปลูกพื้นราบเขาจะแบนๆลงหน่อยครับเรามีไปทดสอบที่ภาคอีสานทางใต้ภาคใต้ชุมพรอะไรพวกนี้ปลูกได้ไม่มีปัญหา
ที่ไหนปลูกได้ดีที่สุด
จริงๆปลูกได้ดีทุกพื้นที่ แต่จะนิดนึงก็คือในช่วงที่ดีที่สุดคืออย่าเป็นช่วงที่ฝนชุกจัด ช่วงเขาพัฒนาแป้งเนี่ย ช่วงใกล้ใกล้แก่เนี่ยอย่าให้มันฝนมันชุกเกินไปมันจะไม่เหมาะกับการพัฒนาแป้ง
จะมีเมล็ดพันธุ์ช่วงเดือนไหน
น่าจะประมาณช่วงหลังเดือนพฤษภาขึ้นไปน่าจะมีละ ครับ
อายุการปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเท่าไหร่
สำหรับตัวนี้ ถ้าเราเก็บนวลหนึ่งจะประมาณ75วันครับ หลังจากเพาะเมล็ด แต่ถ้าเราต้องการเก็บนวลสามประมาณ85วัน แต่อยากได้จัดๆเลยก็90วันถึงผมว่าประมาณ80วันนี่กำลังดี
การบำรุงรักษาดูแลเนี่ยจะแตกต่างจากฟักทองธรรมดา
ฟักทองธรรมดาลูกใหญ่เนี่ยไอตัวนี้ดูแลง่ายกว่าเพราะว่าลูกเขาเล็กเขากินน้ำกินปุ๋ยไม่มากเท่าไหร่โดยเฉพาะปุ๋ยนะครับก็ใส่ปุ๋ยปกติเลยคือเผลอๆว่าใส่ปุ๋ยน้อยกว่าฟักทองลูกใหญ่ด้วยซ้ำ นะครับส่วนการให้น้ำเราจะ โดยปกติเกษตรกรจะมีอยู่2แบบเกษตรกรที่อาศัยน้ำฝน เกษตรกรที่อาศัยระบบน้ำก็ถ้าเกษตรกรที่มีระบบน้ำเนี่ยเราให้น้ำตอนเช้าประมาณสัก9 โมง 10 โมง ครึ่งชั่วโมงทีหนึ่งแล้วก็ช่วงบ่ายประมาณครึ่งชั่วโมงทีหนึ่งวันละ2ครั้ง นะครับอันนี้ไม่ค่อยยากการให้ปุ๋ยจะให้ปุ๋ยสูตรเสมอ15 15 15ทุกระยะการปลูกก็คือ1สัปดาห์ต่อ1ครั้ง10 กรัมต่อต้นต่อ1ครั้ง <laughs> ไม่กินปุ๋ยไม่ค่อยเยอะ
ผลผลิตต่อต้นหรือต่อไร่นี่ประมาณ
ประมาณ เดี๋ยวนะ ที่เราไปทดสอบ หลายๆที่มาเนี่ย ประมาณเกือบ4 ตัน
ต่อไร่อะ
ต่อไร่
ถ้าเทียบกับพันธุ์ทั่วไปอะ
ถ้าเทียบกับพันธุ์ลูกใหญ่เนี่ยผลผลิตเขาอาจจะน้อยกว่านิดนึง แต่ถ้าเทียบกับฟักทองที่เป็นฟักทองขนาด2-3 โลเนี่ย ผลผลิตเขาสูสีก็คือใกล้เคียงบางที่สูงกว่าด้วยซ้ำ นะครับอยู่ประมาณ4 ตันต่อไร่ละกันกลมๆ
หลังปลูกเราได้มีเทสตลาด
ตัวนี้เราเริ่มทำกับกลุ่มแม่ค้าที่เป็น แม่ค้าที่เรา มีความสนิทกัน อย่างแรกแรกๆเลยอ่ะ ลูกค้าไม่รู้จักขายไม่ได้เลย เพราะว่าเขาก็เห็นโอ้โดยพฤติกรรมคนไทยอะฮะเขาจะชอบผิวคังคกผิวหยิกเจอเรียบๆอย่างนี้มานี่เขาไม่เลือกซื้อ แต่พอคนไหนที่เขาซื้อไปแล้วเจอการซื้อซ้ำเพราะว่าหนึ่งรสชาติเขาดีสอง พอ เขาเรียกว่าแม่ค้าที่เขาไปวางค้าขายเนี่ยเขาก็ถอดใจเหมือนกันว่าหุยผ่านไป1 เดือนแล้วเขายังขายไม่ได้ แต่กลับกลายว่าหลังจาก1 เดือนไว้มันหวานขึ้น เนื้อมันดีขึ้น แล้ว เขายังเก็บค้าขายได้นานกว่าพันปกติมันทำให้ ลูกค้ามาหาแล้วก็มาถามหาตัวเนี้ยแล้วก็เริ่มมีการค้าขาย เริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มมีการสอบถามว่าเอ๊ะมีตัวนี้อยู่อีกไหมตัวนี้มีอยู่อีกไหมนะครับ
ราคาต่อหน่วยอยู่ประมาณเท่าไหร่
ณตอนนี้ เราอยากสร้างเขาเรียกว่า สร้างมาตรฐานใหม่ละกันคือเนื่องจากที่ผ่านมาเราเป็นการลองตลาดเรายังไม่ได้ค้าขายหรือว่าการที่ เราจะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้สมน้ำสมเนื้อเนี่ยเนื่องจากผลผลิตเขาก็ไม่ได้สูงถึงขนาดแบบสูงปี๊ดแบบลูกใหญ่ เราก็อยากให้เกษตรกรค้าขายได้ผลสดที่สมน้ำสมเนื้อ อันนี้เรากำลัง ร่วมมือกับ ทางเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกด้วยอยากให้เขาขายได้แพงกว่าฟักทองปกตินิดนึงเพื่อที่ เนื่องจากพันธุ์มันปลูกไม่ยากก็จริงนะฮะแต่ผลผลิตมันไม่ได้สูงมากมายขนาดที่แบบเท่ากับลูกใหญ่เนี่ย เราก็อยากให้เกษตรกรได้เบเนฟิตตรงนี้นะครับ ราคาผลสด เดี๋ยวขอน่าจะประมาณสักกลางปีน่าจะชัดเจนมากขึ้นว่าผลสดต่อกิโลจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
4 ตันต่อไร่นี่ใช้เมล็ดเท่าไหร่
เมล็ด1กระป๋อง1กระป๋องก็คือ100กรัม ประมาณ800ถึง900เมล็ดต่อ1กระป๋องครับ
ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ก็มีจำหน่ายเลยครับ
ตอนนี้เดี๋ยวมีจำหน่ายหลังจาก กลางปีเป็นต้นไปแล้วกันนะ
กลางปีเป็นต้นไป
กลางปีเป็นต้นไป
วิธีการดูแลเช่นเดียวกับฟักทองทั่วไปไหม
ที่เราเห็นในแปลงดูแลตรงนี้เป็นแปลงสถานีวิจัยเราจะจัดการคนละแบบแต่ถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการดูแลเป็นพิเศษ สำหรับพันธุ์นี้นะครับไม่ต้องการอะไรดูแลอะไรเป็นพิเศษปกติเลย ครับ ตัวฟักทองตัวนี้ทนโรค ใบหงิกครับใบหงิกที่เกิดจากเชื้อไวรัส
สองลูกเลย นี่คือลูกฟักทอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะปลูกได้ทั้งปีไม่มีปัญหาขณะที่ฟักทองบางสายพันธุ์ในตลาดนะฮะ
สวยมากครับ สวย ตรงนี้ก็มี 3 ลูกครับ3ลูก
เรียบร้อยไปแล้วแต่ตัวเนี้ย ยังสามารถให้ผลผลิตได้
ตรงนั้นก็2 ลูกถือว่าดกใช้ได้นะครับ
ครับ
เหมาะสำหรับปลูกในโรงเรือนหรือว่าปลูกกลาง
ดกใช้ได้
ฟักทองต้องปลูกในโรงเรียนปลูกข้างนอกเท่านั้นฮะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีต้องการพื้นที่ในการเลื้อยประมาณสัก5 เมตร4 เมตร
เนื้อ 5
ครับ
จำเป็นจะต้องไหมหนึ่งถังว่าต้องเก็บไว้กี่ลูกต้องคัดทิ้งกี่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
เมตร
ฟักทองตัวนี้เนื่องจากลูกเขาไม่ใหญ่ติด ที่เถา เก็บไว้ทั้งหมดได้ ไม่เหมือนฟักทองลูกใหญ่ต้องเลือก นะครับ
นี่ครับ เนื้อสีสันนะฮะ
มีคำถาม
เนื้อละเอียดเนียนมากครับ
ขยับไปข้าวโพด
ผมว่าต้องหวานอร่อย
อ๋อข้าวโพดยังไม่เสร็จใช่ไหมหรือว่าเสร็จแล้ว
นะ ครับ
โอเคครับ
ไม่ทำอะไรบ้างเมื่อกี้ฟังดูแล
ได้ โอเคประมาณนี้นะครับ
ขอ แดดมันลงหน้าค่ะ
แล้วก็ไปนึ่งต้ม
อ๋อได้
กินเป็นขนมได้นะผมว่า
ครับ
นี่ครับ ฟักทองพันธุ์ใหม่ของเจียไต๋ครับ
เอา ผลที่
อ๋อ โอเค
หั่นแล้ว
เอาละครับ
ลุงพรขอยืมลูกหน่อย
นี่ครับ
โอ้พอดีเราเปิดเห็นไหมเราเปิดแป๊บเดียว
นะครับเดี๋ยว ฟักทองเราจบแค่นี้ก่อน
สีเขาก็จะ
เดี๋ยวจะเป็นพืชพันธุ์ชนิดไหน ที่เป็นไฮไลท์เราจะมีให้ชมอีกต่อๆนะครับ
โอเค มัน
มีทั้งหมด 600 กว่าชนิดครับที่นำแสดงในงานเจียไต๋แฟร์
โดนหน้าผมไหมฮะ
2025 มีให้ชมระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่
บังหน้า
19 ครับ เดือนมกราคมนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ